ทำไมต้อง hamer นั่นสิคะทำไมต้อง hamer นี่กันชนหน้าเหล็กของ hamer นี่ก็ roll bar เหล็กของ hamer นี่ก็กันชนท้ายของ hamer นั่นสิคะทำไมต้อง hamer ก็เพราะว่าแต่งแล้วจะเท่เหมือนคันนี้ สปอร์ต 4x2 เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ 984,000 บาท